ครับมาดูปลาสวายนะครับ เส้น เส้นขาวนะครับ มันจะมีเส้น เส้นเล็กๆอยู่ กลางลำตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เออ นี่ เทคนิคการเอาเส้นมันออกนะครับ ปาดที่หาง นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผ่ากึ่งกลางเส้นนี่เส้นนี่นี่เลยครับ
ขาดไปแล้ว
ขาด
พร้อม ป๊าข้างบนนะ แม่ไม่อยู่นี่ ไปไหนอ่ะ
อืม
มาไหม อ๋อนอกใส่แมสด้วย
ทำไม แม่ทำอะไรจะไปไหน
ใส่แมสก่อนสิ
ใส่แมสด้วยโอ้โหยุงกัดเต็มหลังเลย
ใส่แมสมอนใส่แมส
ตาที่ยุงกัดหลัง
เส้น
หาย
นี่
มันครับเส้น
แล้วไปอาบน้ำ
นี่นะครับเส้นเงิน
ไปอาบน้ำดูยุงเต็มเลยปะโอ๊ย
ยุงลายนะกลางวันนะลูก
นี่เส้นขาวมันนะครับ ดึงเลยปูด
อืมปลาเด็ก
ขาดเลยอะ
ปลามันตัวเล็ก
นี่เส้นขาว
ออกครับ
เรียบร้อยทีนี้ก็กินได้แล้ว
มา เดี๋ยวนี้